ตอนนี้เรามาถึงที่ช็อป Chanel แล้วนะคะทุกคน แนนจองไว้ตอนเที่ยงครึ่งเนาะ
Size small, silver, caviar. It's brand new. Looks good. Do you want me to start packing it? Okay. Is it your first one?
Yes.
Okay, wonderful. Everyone starts with a class.
ตอนนี้เซลล์กำลังเอากระเป๋าไปแพ็คให้แนนอยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้แนนออกจากช็อปมาแล้วนะคะ แนนได้กระเป๋ามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไป unbox กันที่บ้านเนาะ มาค่ะทุกคนเราจะมา unbox น้อง Chanel กันเนาะ หลังจากที่ออกช็อปมานะคะ เซลล์เขาก็จะผูกโบ แล้วก็ติดดอกมาให้เรียบร้อยเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นป้ายของน้องนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันสองร้อย เหรียญ บวก tax อีก หกเปอร์เซ็นต์ ราคาจะอยู่ประมาณที่ แปดพันเจ็ดร้อย เหรียญนะคะ กระเป๋าที่แนนได้มาเป็น classic size small สีดำอะไหล่เงินค่ะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะเปิดดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง เปิดออกมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว receipt ค่ะ มาพร้อมกับสมุดนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ข้างในก็จะเป็นผ้า โอ้แนนลืมบอกไปว่าแนนได้มาจากช็อปไทสันแกลเลอเรียนะคะ อยู่ที่รัฐเวอร์จิเนียค่ะทุกคน ข้างในก็จะเป็นกระดาษสีขาว เปิดน้องออกมา น้องก็จะอยู่ในถุงผ้าสีขาวนะคะ นี่ค่ะ กระเป๋าของแนน อันนี้คือ เอ่อ คลาสสิกสีดำหนังคาเวียร์อะไหล่เงินไซส์ small หรือไซส์เก้านะคะทุกคน ข้างใน ตรงนี้กระเป๋าตรงนี้เลยว่าไม่ไม่สามารถใช้งานได้ ก็แค่แบบว่าเพื่อความสวยงาม ข้างในก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะคะ สีแดง สีแดงเขาเรียกว่าสีแดงกำมะหยี่ใช่ปะสีแดงกำมะหยี่ ตอนนี้กระเป๋า Chanel นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าแบบฝังชิปเนาะ ของแนนไม่มีคลาสไม่มี clasp ก็จะเป็นโฮโลสามสิบเอ็ดเพราะแนนได้มาในปี สองพันยี่สิบสอง ข้างในก็จะเป็นช่องประมาณนี้นะคะ จะมีช่องใหญ่แล้วก็ช่องเล็กข้างใน ตรงนี้ก็สามารถใส่บัตรได้ แล้วก็จะมีช่องข้างหลังด้วย นี่โอเคค่ะทุกคน
โอค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องคลาสสิกไซส์ small หรือไซส์เก้าใส่อะไรได้บ้าง ของที่แนนพกในชีวิตประจำวันก็จะมีแค่นี้นะคะ อ่า โทรศัพท์มือถือเนาะ ใส่ลงไป ตัวนี้ก็จะเป็น card holder ค่ะ ก็จะเป็นแป้งค่ะ แล้วก็ลิปสติกหนึ่งแท่ง คือแนนก็พกประมาณแค่นี้เลยทุกคน แต่ถ้าแนนว่าถ้าจะใส่อะไรให้เยอะกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้ว เพราะค่อนข้างจะแน่น แน่นแล้ว แล้วก็ปิดค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแนนจะลองสะพายให้ทุกคนดูนะคะ ส่วนสูงของแนนอะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ มันจะสะพายได้ประมาณแนนว่าสามแบบนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวแนนจะลองสะพายให้ดูเนาะ แบบแรกนะคะ แนนจะ cross body ให้ดูก่อน ถ้า cross body ออกมาปุ๊บ น้องก็จะอยู่ประมาณช่วงเอวนะคะ แบบที่สองเนาะ ก็คือสะพายด้านข้างแบบสายเดียวค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองมาสะพายแบบสองสายกันดูนะคะ ถ้าสองสาย โอเคค่ะ น้องก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เหตุผลที่แนนเลือกเป็นอะไหล่เงิน เพราะว่าแนนรู้สึกว่าตัวเองอะเข้ากับ เอ่อสีเงิน แล้วก็หนังคาเวียร์ก็คือทนทานต่อการใช้งานเนาะทุกคน เพราะเราซื้อกระเป๋ามาเราก็อยากใช้แบบว่าแบบให้คุ้มค่าที่สุด ก็คือแบบว่าไม่ต้องมาทนุถนอมอะไรน้องมาก นี่ค่ะน้อง Chanel ก็จะประมาณนี้ค่ะ แนนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะซื้อกระเป๋าเนาะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของแนนด้วยนะคะ ที่ช่อง NanArunee ค่ะ